ถวายอาหารพระเสร็จแล้วสวดเสร็จแล้ว เผาตอน2 โมงพระไม่ว่างแล้วว่าจะเผาตอน4 โมง ลมแรงมากเลยเนาะลมแรงมากเลยอะ อากาศดีเย็นดี ข้าวมันไก่อะไรร้านอะไรวะพี่ละเปิ้ล
ไม่เอาเลือด
โกก้องเหรอ
ฮะ
อ๋อ
เอาได้ ทำไมไม่กินเลือด
ร้านฉ่ำก็อร่อยนะเปิ้ลแกเคยกินร้านฉ่ำยัง
ยัง
ร้านฉ่ำอร่อยตรง ตรงเมืองใหม่อ่ะแถววัดเมืองใหม่อ่ะก่อนถึงวัดเมืองใหม่อ่ะ
เปิ้ลเอาไปยัง เปิ้ลเอาไปยังเจ๊
เออเดี๋ยวเจ๊หยิบเอง
น้ำซุปปะ
ซุปเขา
ไม่กินเหรอ ไม่เย็นไม่เย็น
ซุปมันเกะกะตาย
จากปูก็กับปูข้าวมันไก่ก็กับปู
กระตุนมาก ดูเหรอ ดูเหรอ
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยงาน ตะเคียนไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่ช่างภาพไม่รู้จะได้เรื่องวะเนี่ย ช่างภาพ3 คนไม่จะได้เรื่องวะเนี่ย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมันจะด่าละมันจะด่ายายละ มันจะด่าจ๋าละ สันดานแต่ด่าไม่ดีชอบด่าผู้ใหญ่ แล้วเรายอมรับไงนะสันดานไม่ดีชอบด่าผู้ใหญ่เด็กสมัยเนี้ย
จำได้เป็นเจนแซดนะ
Gen Z Gen Z
เจนแซดพึ่งพาไม่ได้เลย
เจี๊ยบ Gen อะไร
เจ๊เจน ของเจ๊เจนเอ็กอยู่แล้วเจนเอ็กมีตังมีเงินมีทอง เน้นเจนแซดเนี่ย
<laughs>
ทำเองนะทำอร่อย เจมนะกินตรงนี้ ข้าวมันไก่ขนมจีน
กินกันอย่างนี้เลยเนี่ยกินกันอย่างนี้เลย ลมแรงมากเลยอ่ะ
เออพายุ
เดี๋ยวต้องกลับไป
แล้วมันมีวันที่ต้องนัดรวมตัวกันไหมเนี่ย ตัวแบบ
เอออาทิตย์ไอเดือนหนึ่งอะไรเนี่ย แล้ววันเกิดเขา
เอออยากไปรวมตัวที่ไหน
ขนมปังอ่ะว่าจริงๆแล้วขนมปังไม่น่าซื้อขนมปังอ่ะแลคอแห้งที่หมายเลยขนมปังอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เราค่ะจะมาทำบล็อก เฮ้ยพี่จอร์จระวังมันกัดนะ
จอยนี่อย่าไปอะไรกับหมาดิ มันเห็นข้าวมาอยากกินมึงไปนี่มัน
อยากกินขนมจีบ
เออ
อ้าวมันจะมาบ้านน้าใช่ไหม ซื้อมา
ขนมปังแล้วกินแล้วคอแห้งเจ๊ว่า
อะไร
ขนมจีบซาลาเปาอ่ะพี่ละ
ถามว่าจะทำบ็อกเซ็ตแค่เดียว
โอเค อ๋อบ็อกเซต มีใครมามั่ง ไม่มีใครมาหรอมี
โอ้ยเดี๋ยวโทรบอกพี่ติ๊ก มีบ้านใหม่
อ๋อยังไม่โทรอีกเหรอเจ๊ไม่เห็นเมื่อกี้บอกจะโทร
ตัวนู่นนี่นั่นต้องหลายอย่างอยู่ตัวเดียวเนี่ย
อืม อยู่ตัวเดียว
ทำอยู่ตัวเดียว
ก็ดีแล้วไง
ไม่
เออก็ดีแล้ว
พี่
เจ๊ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกไอ้พวกวันเนี้ย <laughs> วิชาการอะไรไม่รู้หาอะไรหรอก
บอกใหม่ บอกใหม่
วัฒนธรรมอะไรก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องอะไรไม่ค่อยจะสนใจ
พระไม่ เยอะ เพราะว่ารับปริญญาวันนี้พระก็ไม่นี่
สังคมอะไรกูก็ไม่สนใจ
ปะ
มีกระเป๋าตั้งตัว
พี่อ้วนพี่อ้วนต้องมาบ่ายโมงแล้วลูกพระไม่พอเขารับปริญญาด้วยพรุ่งนี้งานศพแล้วก็รับปริญญาอะไรเขาบอกว่าต้องเผาบ่ายสอง
เอาแล้ว
พระไม่พอ
รับปริญญามันใช้พระเหรอวะงง
บ่ายสอง
มันหล่อนะเนี่ยมันโคตรหล่อกันเลยอ่ะ อีตัวนี้มาอีกแล้วมาดมอย่างเงี้ยอีตัวนี้มาเนี่ย
มีพ่ออยู่กับรถอะ
มันโคตรหล่อกันเลยดิ มันหล่อเนี่ย
บอกพ่อ
ดูอีดูจ่าฝูงจ่าฝูงจ่าฝูง
บอกพ่อไม่ว่างไม่เป็นไรบอกพ่อไม่ว่างไม่เป็นไรอะโทรมาบอก
เนี่ยจ่าฝูงจ่าฝูง
เพราะเขาสอง วนรอบแล้วเผา
โห โห อีตัวนั้นอีตัวนั้นโอ้ยตัวนั้น
ท้องไป
อะ เอาไว้อะ
บ่ายโมงนะลูก เดี๋ยวป้าเปิ้ลโทรบอกพ่อ อยู่กับรถบอกพ่อ
โอเค